คืออย่างที่ทราบกันนะครับผมนโยบายของกระทรวงเนี่ยต้องการสร้าง ไอ พี ที่เป็นของคนไทยนะครับผมแล้วทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยตัว ดับเบิลยู จี พี วัน เนี่ยถือว่าเป็น เป็นรายการกีฬารายการแรกที่เป็น ไอ พี ของคนไทย นะครับผมซึ่งเป็น ไอ พี ระดับโลกฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงเนี่ย ให้การสนับสนุนแล้วก็ อยากจะผลักดันอย่างต่อเนื่อง นะครับผมอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าเราต้องการให้มูลค่าหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเนี่ยในการแข่งขัน ไอ พี ระดับระดับโลกเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านที่เราคาดการณ์ว่าปีนี้เราจะได้ ในอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ย หกร้อยห้าสิบ ล้าน อันนี้คือเป้าหมายของเราครับของทางกระทรวงแล้วก็ของทางกกทและทททครับผม ครับ
อันนี้ในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการ Rising Thailand เกี่ยวกับสปอร์ต
แกรน ใช่ครับ
ครับพอดีมันเกี่ยวข้องกับงาน งานงานปีนี้ด้วย เราจะทำยังไงให้งาน งานตัวเนี้ย ได้เห็นศักยภาพของในปีหน้า ซึ่งมันจะเป็นงานใหญ่เข้ามาอีก
ครับก็ จะอย่างนี้ครับต้องกราบเรียนนะครับ ทางสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยได้รับนโยบายจากทางกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬานะครับว่าเราจะจัดการแข่งขันเนี่ยในรูปแบบของบูรณาการ ก็จะมีทั้ง entertainment และการกีฬามารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดหวังได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขันที่เป็นสาระและมี entertainment มาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สมบูรณ์แบบที่สุดครับ
งั้นในปีนี้ไอ้ห้ากิจกรรมที่ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยอ่ามันมีจุดเด่นหรือเสริมตรงไหนที่มันทำให้มัน มันน่าสนใจหรือ
คือความแปลกใหม่ต่างๆที่มี
มากขึ้น
ห้า กิจกรรมนะครับ เริ่มต้นที่เห็นเลยคือการจัดการแข่งขันอย่างเข้มข้นที่มีการแข่งขันทั้ง กีฬาสมัครเล่นและระดับ World Class นี่นะครับ อันแรกเลยนี่คือการบนผืนน้ำเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยเราก็บูรณาการกับกีฬาเพาะกาย นะครับ ก็จะจัดการแข่ง หรือการจัดเพาะกายริมชายหาดบวกเจ็ตสกี อันที่สามก็จะมี bouldering นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นสีสันเพิ่มเติม และสำคัญที่สุดคือ เจ็ตสกีเนี่ยจะมีลักษณะกีฬาเจ็ตสกีผาดโผน หรือกีฬาเจ็ตสกีเหาะตีลังกาที่เราเคยเห็นในทีวีนะครับสามม้วนห้าม้วนอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีสันริมชายหาดครับ
ค่ะแล้วก็การเดินทาง เข้ามาของนักกีฬาก็ดีหรือว่าผู้ติดตามก็ดีเนี่ยค่ะ หรือผู้ชมที่ชื่นชอบกีฬาแต่ละประเภทนะคะโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้ ดับเบิลยู จี พี เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนเดินทางที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการที่จะ ต่อหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงประกอบกับระยะเวลาพำนักในประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ วันเลยทีเดียวนะคะก็จะถือว่าการจัดการแข่งขัน ดับเบิลยู จี พี ONE World Series ในครั้งนี้นะคะก็จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศ ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านอย่างที่ ท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีได้กล่าวไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจาก World Series นี้ค่ะยังสามารถที่จะสร้าง value add นะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Soft Power ที่สำคัญเพราะว่าคนไทยเองเป็น ซีรีส์นี้เป็นเป็นเป็น ไอ พี ของคนไทยเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีกิจกรรมอื่นๆเพื่อที่จะมาเสริมเพิ่มเพื่อให้ตัวการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมีความสนุกเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นสมกับชื่อนะคะสีสัน กีฬาชายหาดระดับโลกนะคะก็ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวเองเนี่ย ตัวเมืองพัทยาเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยตัว เนี่ยก็ได้มีการ ปรับปรุงในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะมีโรงแรมที่พักระดับสี่ดาวห้าดาวที่พร้อมจะรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพกลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งก็คิดว่าจะมีการ สร้างรายได้แล้วก็ส่งเสริมให้ มีการเติบโตทางเศรษฐกิจในตัวเมืองพัทยาแล้วก็เมืองท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ
ครับอยากให้ท่านที่ปรึกษา
ครับ การแข่งขันปีนี้นะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับผมถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับผมที่ชายหาดพัทยานะครับผมซึ่งอย่างที่ท่านท่าน นายกนะครับผมทางสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ได้กล่าวเอาไว้ว่าไม่ใช่เป็นการแค่แข่งกีฬาอย่างเดียวนะครับผมเราได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาด้วยมีการโชว์เรื่องของ กีฬาผาดโผนนะครับผมมีการแสดงในสถานที่เป็น นักเพาะกายนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่าเราต้องการให้เป็น ใช้ชื่อว่าเป็นกีฬาทางน้ำที่ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเชียร์มาให้กำลังใจทั้งคนจัดงานและนักกีฬาครับผม ครับ
ขออีกคำถามนึงครับ
แจ้งเอาไว้นะครับผมเพราะเราคาดการณ์ว่าทั้งหมดเนี่ย ด้วยทีมงานเองนี่เฉพาะทีมงานนะครับผมที่จะเข้ามาเนี่ยมากกว่า สามพัน ชีวิตแล้วอย่างที่ท่านรองผู้ว่า ได้แจ้งไว้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักกีฬาที่มาเนี่ยจะ อยู่เป็น long stay ประมาณสักสองอาทิตย์ นะครับผมสองอาทิตย์ฉะนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะมีเงิน หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ท่านสื่อมวลชนสำนักใดที่มีคำถาม
โดยการสนับสนุนของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ได้มอบนโยบายมาให้เราว่า กีฬาเจ็ตสกีนั้นเป็นกีฬา ที่ได้ โอกาสช่วยประชาชน ได้ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วในภาคเหนือตอนบน และรอบที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ไปช่วยประชาชนในพื้นที่ของภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ทางท่านรัฐมนตรีท่านได้ ให้กำลังใจโดยตลอดนะครับ ส่งผ่านมาจากพี่เอสเนี่ยนะครับ แล้วก็เราส่งคนลงไปช่วยเนี่ย สิบลำด้วยกันนะครับ แล้วเราก็ไปหาสมาชิกนักเจ็ตสกีในพื้นที่นะครับ จากสุราษฎร์ จากหาดใหญ่ และยังมีจากภูเก็ตมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าเวลาคนไทยเดือดร้อน เราคนไทยไม่ทิ้งกันครับ ตัวของกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาและสมาคมกีฬาเจ็ตสกีเนี่ย เราจะใช้ใจจุดนี้นะครับ เป็นจุดเชื่อมในการ กู้วิกฤตหรือช่วยประชาชนเวลามีเหตุเดือดร้อนครับ